สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวดาวชมพูนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ นะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาวเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ เอาออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่ค่ะ แล้วเราก็รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ นะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะ พลิกกลับมาด้านนี้ แบบนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไปนะ นะคะ พาดข้ามสามเส้นไปแบบนี้ จับพาดข้ามสามเส้นค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นค่ะ นี่นะคะ จับพาดข้ามสามเส้น เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี่ค่ะ นะคะ จับเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามมานี่ค่ะ นี่ค่ะแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะพอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะให้ได้แบบนี้ นะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สามนะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้เลย นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะคะนี่นะจับริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะดึงมาแบบนี้เลยนะคะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะสอดในรูที่สามนี้นะ สอดรูที่สามนี่ค่ะ แบบนี้นะสอดรูที่สามลอดหนึ่งเส้นมาแบบนี้ นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะนี่ค่ะดึงมาแบบนี้พับลงมานะคะ สอดรูนี้ค่ะ นะคะ แล้วเราก็ได้แบบนี้ดึงมา นี่ค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ จำนวนแปดเส้นค่ะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ แล้วก็สอดขึ้นไปค่ะ สอดขึ้นไปให้สุดเลยค่ะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็จับริบบิ้นมา โค้งมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ จับริบบิ้นมานะคะ นี่นะ จับบิดโค้งมาแบบนี้ นี่ค่ะ สอดลงมาในรูนี้ นะคะ ดึงมา นี่นะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จับโค้งมาค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ พอได้แบบนี้นะ พอได้แบบนี้เราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะเราก็เปิดเส้นริบบิ้นมา พับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมานะคะบิดเป็นกลวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็เปิดเส้นออกมานะ จับริบบิ้นค่ะโค้งลงมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะให้เหลือ สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตรนะ นี่ค่ะ นะคะพับสอดขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวดาวชมพูนะคะสวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ